การฟังเทศน์เราเรียนให้รู้นะ รู้จักตัวเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา บางทีย่อๆเลยก็มีแค่รูปธรรมนามธรรม แจกแจงให้ละเอียดออกไป ก็เป็นขันธ์ห้า บางคนแจกแจงขันธ์ห้าแล้วไม่ถึงอกถึงใจก็แจกแจงด้วยอายตนะหก ในขันธ์ห้าก็คือรูปกับนาม อายตนะหกมันก็รูปนามนั่นแหละ นี่คนที่เรียนธรรมะนะเรียนแยกขันธ์ห้าอะไรพวกนี้ จะเป็นพวกที่ชอบ เรียนรู้นามธรรม เพราะในขันธ์ห้านี้มีรูปธรรมหนึ่งนามธรรมสี่ ส่วนอายตนะหกเนี่ยจะสอนกับพวกที่ชอบ รู้รูปธรรม ในอายตนะหกนะก็จะมี รูปธรรมห้า ตาหูจมูกลิ้นกายมีนามธรรมหนึ่งคือใจนะ เนี่ยลีลาการสอนของพระพุทธเจ้านะ หลากหลายแต่ย่อลงมาก็คือรูปธรรมกับนามธรรมเท่านั้นแหละ บางคนแค่นี้ยังไม่พอ นะรู้สึกน้อยไป ชอบอะไรที่เยอะๆท่านก็สอนเรื่องธาตุ ธาตุมีสิบแปดธาตุ สิบแปดธาตุประกอบด้วยอะไร ไม่ใช่ธาตุทองเหลืองทองแดงอะไรนะ ธาตุนี้ธาตุ ทางศาสนาพุทธ ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่หก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่อีกหกก็เป็นสิบสอง แล้วก็จิตหรือวิญญาณที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็อีกหก นะหกหกหกก็เป็น สิบแปดนี่ก็ธาตุสิบแปด คนที่ชอบเรียนอะไรเยอะๆเขาเรียนเรื่องธาตุสิบแปด มากกว่านี้ก็มีอีกนะมีอินทรีย์ยี่สิบสอง นะแล้วถัดจากนั้นก็เป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท นะ พระเจ้าท่านสอนธรรมะนะท่านสมกับเป็น ธรรมราชานะเป็นพระราชาของธรรมะ ท่านก็สอนไว้หลากหลาย แล้วแต่จริตนิสัยของเราชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้น อย่างพวกที่ดูจิตนะ มันจะอยู่ในเรื่องของอินทรีย์ ในอินทรีย์ยี่สิบสองเนี่ยมีนามธรรมเยอะเลย นี่พูดให้ฟังนะพอ รู้คร่าวๆเดี๋ยวใครก็จะว่าเราไม่รู้อะไรสักอย่างเสียชื่อ อันนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนาภูมิ จะทำวิปัสสนานะก็ต้องอยู่ในเรื่องนี้แหละ ขันธ์ธาตุอายตนะ อินทรีย์ ปฏิจจสมุปบาทพวกนี้ แต่ย่อลงมาก็คือรูปธรรมกับนามธรรม เราไม่ต้องรู้เยอะหรอก รู้รูปธรรมกับนามธรรม รูปธรรมนะคือสิ่งที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี้ยเป็นตัวเราขึ้นมา เราก็รู้สึกเอา เรียนรู้รูปธรรมเราก็จะเห็น ความไม่สวยไม่งาม ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา และนามธรรม มีเวทนาสุขทุกข์สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่ว นี่ก็เป็นส่วนของนามธรรม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิญญาณ วิญญาณไม่ได้แปลว่าผีนะ วิญญาณแปลว่า ความอย่างรู้อย่างรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็อันเดียวกับจิตนั่นแหละก็จิตเป็นตัวที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมีหลายชื่อจิตมโนวิญญาณอันเดียวกัน เรียกต่างๆกันไปแล้วแต่บริบทของมัน